แล้วในรอบที่ผ่านมาที่มีการหมดระยะเวลารับจำนำแล้วข้าวตกลงเป็น ไป G2G ยังไงอะไรยังไงรูปแบบมีการรายงาน
ก็รายงานครม.ไปเมื่อวันที่2ตุลาไปหมดแล้วนะครับครับ
วันนี้การ
ก็ G2G 7 ล้านก็ตามที่เห็น
ส่งไปประเทศไหนคะ
คือต้องเรียนอย่างนี้นะคะว่าในเรื่องของ G2G เนี่ย จริงๆแล้วท่านรัฐมนตรีได้เรียนให้ทราบอยู่เป็นระยะอยู่แล้วนะคะแต่ว่าเนื่องจากเป็นในเรื่องของข้อสัญญาระหว่างประเทศเราก็เลยไม่ได้เอารายละเอียดชี้แจงแต่ก็ได้เรียนว่า ยอดที่มีการขาย G2G แล้วก็คือ8ล้านตันค่ะ
แต่วันนี้มันมีการวิพากษ์วิจารณ์ว่ามันมีเฉพาะตัวเลขอะค่ะท่านนายกจริงๆแล้วมันไม่ได้มีการ
อ๋อไม่จริงอะครับยืนยันว่ามีการส่งออกจริงครับ
ค่ะ ค่ะก็ทางนี้ยืนยันนะคะ เรายืนยันว่ามีการส่งออกจริงแต่ว่าในตัวรายละเอียดที่จะเห็นอย่างที่เคยเรียนกับทางสื่อมวลชนว่าต้องไปดูตอนที่ตัวเลขที่มีการส่งออก G2G ซึ่งตัวเลขเนี่ยก็จะเป็นการทยอยส่งออกตามข้อตกลงระหว่าง G2G ว่าเราจะส่งออกข้าวเนี่ยเมื่อไหร่แต่ทั้งหมดที่มีการขายไปนะคะก็จะจบในสิ้นปีหน้าค่ะ
G2G กับอะไรคะ
อะไรนะคะ
มีกับประเทศอะไรบ้างคะ
ที่เราเอาไป ประเทศอะไรแล้วก็
ก็อย่างหลายประเทศอย่างในกลุ่มอาเซียนก็มีนะคะค่ะ
นายกเห็นสัญญาซื้อขายหรือยังฮะเมื่อวาน
เห็นค่ะเห็นค่ะเป็น MOU ค่ะใช่ค่ะเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องทราบค่ะเป็น
เป็น sale contract ครับผมครับ
เป็น MOU ไม่ใช่สัญญาการซื้อขายใช่ไหมฮะ
เป็นสัญญาซื้อขายครับไม่ใช่ MOU เป็นสัญญาซื้อขาย
กี่สัญญาครับ
6สัญญาครับผมชี้แจงไปแล้วนะฮะ ครับครับก็ตามประเทศที่ได้ชี้แจงมาตั้งแต่แรกนะฮะ
ท่านนายกห่ว
ค่ะ
ตามนั้นครับไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง
งไหมคะศาลรัฐธรรมนูญรับที่จะวินิจฉัยเรื่องนี้ในวันพรุ่งนี้ มันจะกระทบกับนโยบายนี้ไหมคะ
ก็จริงๆก็ต้องเรียนว่าเราทำทุกอย่างเพื่อที่จะดูแล พี่น้องชาวนานะคะก็หวังว่าทางศาลยุติธรรมจะทางศาลรัฐธรรมนูญจะรับฟังข้อคิดเห็นแล้วก็ข้อชี้แจงจากเราแล้วก็พิจารณาค่ะตามวัตถุประสงค์นะคะค่ะ
ฝ่ายค้านเองก็จะยื่นอภิปรายสวเองก็จะยื่นอภิปรายเรื่องนี้รัฐบาลพร้อมจะชี้แจง
ค่ะอันนี้ก็อย่างที่เรียนนะคะเรามีหน้าที่ในการให้ข้อมูลชี้แจงนะคะค่ะ
รัฐบาล